เราไปกันที่เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับคุณผู้ชมได้เตรียมปรับปรุงถนนพิบูลละเอียดตั้งแต่บริเวณหน้าโรงพยาบาลค่ายสุรนารีถึงแยกไฟแดงนะฮะ บริเวณทางเข้าบุ่งตะหลัว นะครับพร้อมกับเตรียมรับฟังความคิดเห็นชาวบ้านในการขยายถนนด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเพื่อลดปัญหาจราจรติดขัดของประชาชนครับ วันนี้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาได้มีการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยแรกครั้งที่ 3 ประจำปี 2564 โดยมีนายประดิษฐ์การงานประธานสภาเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมทำหน้าที่ประธานการประชุมและมีนางสุภานันท์คงเกษมพิบาลนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อมพลโทวีระพงษ์คงเกษมที่ปรึกษานายกเทศมนตรีพร้อมผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งการประชุมครั้งนี้มีวาระสำคัญก็คือที่ประชุมได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ฝ่ายบริหารโอนงบประมาณในหมวดที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจำนวน 3 โครงการมูลค่า 280,000 บาทเพื่อนำมาปรับปรุงซ่อมแซมห้องทำงานของนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อม
แล้วก็มีประเด็นการประชุมอีกเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าในที่ประชุมเนี่ยเห็นชอบโครงการปรับปรุงถนนพิบูลละเอียดค่ะ ตั้งแต่ช่วงบริเวณหน้าโรงพยาบาลค่ายสุรนารีไปจนถึงแยกสัญญาณไฟจราจรเกือบถึงประตูค่ายสุรนารี ระยะทางเนี่ย600 เมตรนะคะ โดยจะปรับปรุงถนนเป็นแอสฟัลติกคอนกรีตค่ะ งบประมาณ 2,710,600 บาท ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะเป็นรอยต่อกับถนนพิบูลละเอียดของเทศบาลนครนครราชสีมา ซึ่งในที่ประชุมมีสมาชิกสภาเทศบาลรายหนึ่งค่ะ เสนอให้ผู้บริหารดำเนินการปรับปรุงถนน ยาวไปจนถึงประตูค่ายสุรนารีกองทัพภาคที่ 2 โดยทางด้านนางสุภานันท์คงเกษมพิบาลนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อม ชี้แจงว่าโครงการต่อเนื่องในเฟสที่ 2 ที่จะดำเนินการตั้งแต่แยกไฟสัญญาณจราจรไปถึงประตูค่ายสุรนารี จะมีการขยายถนนให้เท่ากับช่วงถนนหน้าโรงพยาบาลค่ายสุรนารี โดยสภาพปัจจุบันนั้นเป็นคอขวด ซึ่งจะมีการออกแบบรายละเอียดนำเสนอขออนุมัติงบประมาณจากสภาเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมต่อไปค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีสมาชิกสภาเทศบาลนำเสนอถึงความต้องการของประชาชนที่อยากให้ผู้บริหารขยายถนนด้านหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมซึ่งเรื่องนี้ทางท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อม คุณสุภานันท์คงเกษมพิบาลเนี่ยท่านก็ได้ชี้แจงนะครับว่าเรื่องนี้ก็อยู่ในแผนนโยบายแต่ต้องดำเนินการอย่างรอบคอบรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมว่าต้องการขยายถนนเส้นนี้หรือไม่เนื่องจากหากต้องขยายช่องจราจรจะกระทบกับไหล่ทางหรือฟุตบาททางเท้านั่นเอง อีกทั้งเมื่อขยายถนนด้านหน้าสำนักงานเทศบาลอำนวยความสะดวกการจราจรติดขัดช่วงชั่วโมงเร่งด่วน สุดท้ายก็จะไปติดบริเวณด้านหน้าสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครราชสีมา มีลักษณะเป็นคอขวดตรงนั้นจะเป็นต้นโพ
ค่ะ
แล้วก็มีศาลเจ้าเห็นไหมฮะเป็นศาลตายาย
อาใช่ค่ะ
นะครับก็ถ้าขยายหน้าสำนักงานเทศบาลเนี่ยก็จะไปติดตรงนั้นตรงสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ที่เป็นต้นโพที่อยู่คล้ายๆกับเกาะกลางอะฮะ
อืม ค่ะ
ตรงนั้นจะตัดก็ตัดไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะจะขอพื้นที่ของสรรพสามิตก็ขอยาก
อืม
นะฮะก็จะกลายเป็นคอขวดนะครับก็ต้องหารือกันอีกครั้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ออกแบบรายละเอียดเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งผู้บริหารเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมเนี่ยต้องการที่จะสร้างความเจริญให้กับเมืองโคราชอยู่แล้วนะฮะจึงจำเป็นต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอีกครั้งว่าต้องการขยายถนนด้านหน้าสำนักงานเทศบาลหรือไม่และก็ถ้าจะขยายแล้วเนี่ย จะเป็นในรูปแบบใด ที่จะไม่กระทบไหลทางเพราะว่าเคยมีคำพิพากษาของศาลปกครอง
ค่ะ
รู้สึกว่ามีเทศบาลนครจังหวัดหนึ่ง ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ มีชาวบ้านไปร้องก็คือขยายถนน
อืม
แล้วเอาฟุตบาทออก
อ๋อ
ประชาชนไปร้องศาลปกครอง
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ ศาลปกครองให้สร้างฟุตบาทเหมือนเดิม
อืม
ถนนต้องมีฟุตบาท
ฟุตบาท
นะครับตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญและสำคัญที่สุดนะฮะคุณผู้ชมอันนี้คือขออนุญาตพูดสองส่วนนะ
ค่ะ
เอาส่วนถนนหน้าเทศบาลก่อน
ค่ะ
ซึ่ง ก็มีการพูดถึงอยู่บ่อยครั้งตั้งแต่ยุคผู้บริหารชุดก่อน นะฮะ มีแนวคิดที่จะขยายถนนเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับผู้บริหารชุดใหม่นี้นะฮะ แต่การขยายถนนเนี่ยเคยมีการทำประชาคมปรากฏว่ามีชาวบ้านเนี่ย เห็นด้วย กับไม่เห็นด้วย
ค่ะ
เสียงเท่ากัน
อ๋อ
<laughs> เสียงเท่ากัน
อืม
นะฮะเมื่อปี 63ฮะถ้าจำไม่ผิดเสียงเท่ากันฮะทีนี้ มันมีข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าโครงการของรัฐที่เป็นโครงการก่อสร้างเนี่ยที่กระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีผู้คัดค้านเพียงคนเดียว
อืม
เขาก็จะไม่ทำนะ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเคสกรณีศึกษา อุโมงค์ทางลอดแยกบิ๊กซี
อา
ประชาชนคนโคราชในเขตเทศบาลนคร ส่วนใหญ่ เห็นด้วย
ค่ะ
แต่มีผู้คัดค้านเพียง หยิบมือเดียว
อา
กรมทางหลวงก็ไม่เล่นด้วยนะฮะ
อืม
ก็ไม่เอา เคสนี้ก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะฮะกรณีของการขยายถนนหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม ต้องได้รับมติเอกฉันท์ 100% ของประชาชน
อืม
ส่วนรูปแบบการก่อสร้างจะเป็นอย่างไรนั้นทางกองช่างของเทศบาลหนองไผ่ล้อมบอกว่า แบบก่อสร้างถนนต้องสอดคล้องกับ ถนนของทางหลวงชนบท
ค่ะ
ก็คือต้องมี ฟุตบาท
อืม
ถ้าไม่มีฟุตบาทลำบากแน่
ค่ะ
ทีนี้พอมีฟุตบาทปุ๊บ มันติดตรงไหนรู้ไหมฮะบุ่งตอนล่างไง
ค่ะ
บุ่งเล็กที่อยู่ตรงข้ามเทศบาลหนองไผ่ล้อมอ่ะ
ค่ะ
นะฮะจะต้อง รื้อกำแพงแล้วก็ขยายไหม
อืม
แล้วการรื้อเนี่ยมันจะกระทบ มันมีระเบียบอะไรมาอำนวยความสะดวกให้ผู้บริหารทำอันนี้ก็ต้องไปศึกษาในรูปแบบเงื่อนไข
ค่ะ
หรือจะ ลดเนี่ยลด ขนาดฟุตบาท
อืม
นะฮะ ขยับเข้าไปฝั่งสำนักงานได้ไหม
อา
ถ้าทำได้นะ มันจะอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรอย่างมากเลยทีเดียวแต่ประเด็นสำคัญเนี่ยลืมไปว่ามีต้นโพ
ค่ะ
ตรงข้ามสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครราชสีมาตรงนั้น
ค่ะ
ที่เป็นคอขวด
อืม
ถึงแม้ว่าจะขยายมันก็จะไปติดตรงนั้นแหละ
ใช่ค่ะเพราะตรงนั้นแคบนิดเดียว
ที่จะไปโผล่ตรง หน้าจวนผู้ว่า
ค่ะ
ตรงนั้นเลย
ค่ะ
ก็เป็นในเขตของ เทศบาลนคร
อา
ที่จะดำเนินการแต่ทางท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อมท่านบอกว่าอยู่ในนโยบายแล้วอยู่ในแผนงานอยู่แล้วแต่มันมีขั้นตอนที่จะต้องดำเนินการต่อจากนี้ไป
อืม ค่ะ
ส่วนอีกถนนหนึ่งที่สภาอนุมัติในวันนี้ก็คือถนนด้านหน้าโรงพยาบาลค่ายสุรนารีก็จะดำเนินการออกแบบรู้สึกว่าแบบเนี่ยทางท่านผอ.กองช่างเอาให้ผมดูแล้ว นะฮะออกแบบแล้วก็รอ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ e-bidding
อืม
หาผู้รับจ้างนะครับตั้งงบประมาณและหาผู้รับจ้างดำเนินการนะครับ กรอบระยะเวลาดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยประมาณไม่เกิน30 วัน
อืม
แต่ประเด็นสำคัญที่สุดคือทุกเช้าและทุกเย็น ถนนเส้นนี้
ค่ะ
รถเยอะ
ใช่ค่ะ
การที่จะไปปรับปรุงถนนเนี่ยต้องวางแผนแก้ไขปัญหาจราจร
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะนี่คือโครงการแรกส่วนโครงการที่2ที่สมาชิกสภาได้ สอบถามก็คือว่าเอ๊ะ ระยะทางแค่600 เมตรเองทำไมไม่ทำไปถึงประตูค่ายสุรนารีเลยล่ะ
อา
ตรงนั้นเป็นคอขวดเป็น พอเลยสัญญาณไฟจราจร ไฟแดงอ่ะ
ค่ะ
จะเข้าบุ่งก็คือไปทางนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จะตรงก็คือเข้าค่าย
ค่ะ
เป็นคอขวดเพราะมีสะพาน
อา
เขาจะรื้อสะพานออก และจะทำสะพานใหม่ให้สวย
อืม
แล้วก็จะกลายเป็นก็คือ ยกเลิกคอขวดก็คือจะไม่มีคอขวดจะ ยาวเป็น ขนาดถนนเนี่ยเท่ากับหน้าโรงพยาบาลค่ายเลย
อืม ค่ะ
เพราะว่าขยายสะพาน
อา
และจะประดับไฟให้สวยงามอันนี้เป็นเฟส2ของท่านนายก
อืม
เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมที่จะดำเนินการนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
รายละเอียดเยอะหน่อย
อา
นะฮะ